ถ้าให้เลือก
ว่าตาลาย
ฮีโร่ในมาเวลเนี่ยเป็นตัวอะไร
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนตุยได้กูอยากเป็นทอเพื่อน
พอก็ตุยได้
แต่มันอยู่มากี่พันปีแล้วแล้วมึงดูพลังมันด้วยหรือมึงจะเป็นธานอสล่ะกูจะได้ซับหัว
แต่ดูบทบาทกูเป็นไอรอนแมนกูเป็นคนกอบกู้จักรวาล
อันนี้เข้าใจว่ามึงเป็นคนกอบกู้จักรวาล
ก็เป็นคนกอบกู้จักรวาลอะ
แล้วทอไม่กอบกู้ตรงไหน
ให้เลือกว่าจะเป็นตัวเหี้ยอะไร
มึงไม่กอบกู้ตรงไหนใช่ไหม
ใช่
มึงเสียดาวมึงเสียสติ เมาแอลอ้วนพุยกง
เออ เออบ้านโดนถล่มไอ้เหี้ย
เออ
เอ้า
บ้านแตกกระจายช่วยบ้านก็ไม่ได้
เออ
เอาก็ตอนนั้นไง
แล้วทีนี้เสียสติเด้แต่เวเสียสติเมาอ้วนตัวใหญ่
เออ
เอาแล้วถ้ามึงเป็นกูมึงช่วยบ้านกูได้ไหม
ถือ เอากูช่วยได้กูไปแล้ว
มึงจะช่วยบ้านกูยังไงโอ้โหขนาดทอยังช่วยไม่ได้
เฮ้ยแต่ว่ามันมี มันไม่
ตอนนั้นมึงไม่ซี่กันไง
มันมีไอ้นี่เว้ย มันมี
ไม่ซีกับใคร
ตอนนั้นทอกับไอรอนแมนยังไม่ซี่กันเนาะ
ไม่แต่ว่าตัวไอรอนแมนนะมันมีอีก multiverse หนึ่งที่ว่ามันเป็นไอรอนแมนพลัง cosmic พลัง cosmic คือพลังจักรวาลอะ
ไม่คุยครับเราจะคุยกันเซิร์ฟนี่กูคุยเซิร์ฟนี่ก็กูเก่งกว่ามึงอะเอาง่ายๆใช่เอากูคือกูเก่งกว่ามึงอะถ้ามึงยึกยัก
อ๋อเอาแค่เซิร์ฟเดียว
มัน
กูซัดอะใช่
มึงไม่ได้เก่งกว่ากูครับมึงปล่อยสายฟ้าชุดกูดูดซับสายฟ้ามาเพิ่มเป็นพลังงานให้ตัวเองครับ
ทำไม เอาแต่ถ้าสู้กันทั้งวันทั้งคืนมึงสู้กูไม่ได้ครับทอเป็นเทพเจ้าครับมึงเป็นมนุษย์ครับผมมึงต้องกินข้าวครับ
โอ้ มันเป็นเทพเจ้าแล้วทำไมธานอสตบมันได้อะ
ตบไข่
ตบไปทอเละเลยอะโลกิก็ตุยอะช่วยน้องไม่ได้
เอาก็ตอนนั้นมันไม่มีอาวุธก็คือมันคนเรามันก็ต้องมีพลาดกันบ้างเอ้ามึงจะไม่เอา
คือ ไม่คือมึงเข้าใจไหมว่าคือมึงอะมึงสวะคือปกป้องได้ทั้งดาวทั้งน้องทั้งคนที่มึงรัก
เอา
สูญเสียหมดคือซึ่ง
แต่กูก็พยายามแต่ถ้ามึงเป็นกูมึงก็ปกป้องไม่ได้เหมือนกัน
มึงดูแค่นี้พอ
อืม
กูไปช่วยสไปเดอร์แมนกลับมาได้ แค่นั้นแหละว่ากูตึงไหมอะ
อ่ะก็ตึง
เออ
อยู่ก็เรื่องสมองก็แม่นี่ไงแต่เรื่องแบบความแบบอยู่นานนึงเนี่ย
เอา
แบบอยู่นานๆน่ะ
มึงจะอยู่ไปนานๆเพื่อเออ
มึงอยู่ทำเหี้ยอะไร
อ่ะก็กูอยากบินได้แค่นั้นเลยกูอยากมีพลังแบบถือค้อนแล้วบินน่ะ
แต่ถ้ากูเป็นกูจะเป็นเดดพูล
ไม่ตุยเหรอ
อืม
ตัดหัวก็ไม่ตุยเหรอ
มี healing factor
คืออะไร
อ่ะแสดงว่าไม่ใช่แฟนมาเวล
ไม่ต้องคุยกับมันมันคนละเซิร์ฟเวอร์เราไม่ต้องคุยกับมัน
เหี้ยอะไร
หลักฐานเยอะ ไปเป็นอะไรไม่แหละ
เราอยู่แค่อันนี้อเวนเจอร์
ไม่แกก็เอาเป็นเจอไอ้แก อันนั้นค่ายแบบว่ามาวิวไหม
ก็มาเวล
มาเวลเหมือนกันเนี่ยเออ
เออ
แต่มันคนละเซิร์ฟเวอร์มัน
มันสวาฮีโร่ตัวนั้นน่ะ
ใช่อะ
สายเหี้ยอะไรพวกมึงสองคนลุมกูกูยังไม่ตายอ่ะ
ก็เชื่อแต่กูไปหามัดแถวไหนก็ได้
เออซับแม่งเละอ่ะ
เอ
ไม่ตาย
ซับ
าเดี๋ยวพาบินมันไปปล่อยแถวเทือก
ก็ไม่ตาย
เออ
เขา
เอาไปส่งน้องอวกาศมันก็อันนี้หรอก
เออ เออ มันทำอะไรเราไม่ได้ก็ไม่แต่ก็ไม่เป็นไรก็เอาไปบินปล่อยมึงเดินไกลๆอะ
ก็ไม่ตายอยู่ดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูบวกแถวนั้น
เออมึงก็บอกไปสิเดี๋ยวกูหาที่จนแบบไม่มีคนอะแบบมึงเดน
ไม่ตายกูไม่ตายกู
มึงไม่มี GPS ก็ไม่เอ้ย
มันมีทีม
เว้ยอยากพูดคำว่าเนี่ย
มันมีทีม X Force
มันจะมีทีมได้ไงมึงมาคนเดียว
เออ
กูมีเพื่อน
มึงไม่มีเพื่อน
ไม่มีใครครบครับ
มี
ไม่มีใครคบครับ
ไม่มีใครครบครับ
ดูละภาคล่าสุดอย่างครับ
เดี๋ยวเจอ
วูล์ฟเวอรีนครับ
เอ้ยนี่กูว่าหนังภาคใหม่จะออก
อืม
ทอกับไอรอนแมน
ทอไอรอนแมนกำลับ
VS เดดพูล
ไม่มี
มีครับ
มึงโดนแน่
ไม่มี
กูมึงโดนแน่มึงโดนกูแท้เลย
2-1
โอมาเถอะ
จริง
แล้ว
กูหมุนค้อนอย่างนี้เลยฟู่ฟู่ฟู่อย่างนี้เลย
ไม่ละภา คนี้กูมีชุดไอ้นี่ด้วยชุดนาโนอะแบบมันแบบ
ชุดอะไร เออใช่
ไม่ต้องเนี่ยเคาะแค่เคาะแต่ชุดแบบวู
ใช่
ชุดนาโนโดนธานอสเละ
ใช่
เรียกอะไรครับ
ขนาดธานอสยังขนาดธานอสใส่หมอหมอยังเอาชุดกลับคืนมาไปได้อะ
โอ้
เอาก็มันเก่งเนาะเพื่อนมัน
ชุดผัง
มันมีครับมันเก่งไปแล้วครับ
เก่ง เออมันมีครับเออ
แต่สุดท้ายเป็นไงครับ
ธานอสตอนไม่มีวันนี้ก็เก่งครับ
ก็ยอมรับ
ผมดีดเนี่ยครับสุดท้ายเป็นไงครับกูดีดปุ๊บข้าคือไอออนแมนบุ้ม
อืม
แล้ว
แล้วตัวเองก็ตุย
เออกูทำเพื่อโลกครับ
โง่
ไม่ได้โง่ครับทำเพื่อโลกครับเออ
ถูกครับเพื่อนมึงทำเพื่อโลกเพื่อน
ไม่งั้นก็ไม่มีไอ้ฟุกครับ
มึงถูกเพื่อน ใช่ครับ
ถูกไหมครับง่ายฟุกก็ไปด้วย
ใช่ครับอ่ะ
เออ อ้าวกูเสียสละไหมล่ะเห็นไหมแค่บทในบทหนังอ่ะมึงก็บอกบ่งบอกว่ากูรักมึงแค่ไหนกูเสียสละเพื่อมึงเนี่ย
อ๋อใช่เออ ใช่เออ โอ้โหเหี้ยเพื่อนรัก
เป็นไงล่ะเพื่อนโอ้โห
มึงแม่งของแท้ไอรอนแมนเลยว่ะ
ใช่เห็นไหมบทบาทกูแม่งเป็นผู้เสียสละเพื่อน
เออ กูเป็นทอกูได้ไปหาเบียร์กินต่อ
สาระเลยนี่เพื่อน
ถ้าคะแม่มาจับตาฟุกไปต้นจะช่วยไหมนี่ไปเขาถาม
เอาอีกแล้ว
อ่ะสมมติกูโดนคน
เอาอีกแกมึงสมมุติอีกแล้วพูดไปอะไรอ่ะแค่มึงพูดว่ามึงจะดมแม่นเพื่อกูไหม
อ่ะ เอา
เพราะว่าเรื่องสมมุติมึงไม่เคยมีดีๆสักเรื่องอ่ะเพื่อน
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องดีเขาไล่มาฝั่งบุรีรัมย์ใช่ไหมมันมาเยอะแล้วมันล้อมโคราชไว้เลยมันไล่มาปุ๊บมันจับกูไปใช่ไหม
อ่ะ เออ อืม เออ
แล้วมันล้อมมึงคนเดียวเพราะว่ามันจับกูไปแล้วแล้วถ้ามันบอกว่าถ้ามึงอยากให้เพื่อนมึงรอด
ดมอะไรเพื่อน
ไม่โดนไม่โดนถ้ามึงอยากให้เพื่อนมึงรอด
อ่า อืม
อืม มึงตกให้มัน
ควยเธอเพื่อน โตเหี้ยอะไร โอ้ โตเหี้ยอะไรไม่โตเลยยัดเนี่ย
เอาถ้ามึงตกให้มันกูรอดนะมึงตกให้มันคนเดียว
ไม่เอาดอกเพื่อน
เอาแล้วกูรอดนะไม่งั้นกูเรียบร้อยนะ
โอ้ไอ้เหี้ยในชีวิตจริงมันไม่มีคนไหนมันคิดแบบนั้นหรอกเพื่อน
เอาแล้วถ้ามันมีกูอยากรู้ว่าถ้ามันมี
มันไม่มีหรอก
เอาสมมุติมึงเข้าใจคำว่าสมมุติไหม
แล้วคือแบบบ้านมันไม่มีแบบ เที่ยวอย่างงู้นอย่างงี้คือแบบ ไปดีกว่าเพื่อนว่ะกูแม่งไม่ไหวแล้วอ่ะเราไปหาจับพวกไอ้นั่นมาให้แม่งโต้ให้เราดีกว่าว่ะ อย่างงี้นะ แล้วคือทำไมต้องเป็นกูเป็นคนต้องไปโต้ให้มันทั้งที่ว่าประชากรโคราชแม่งโคตรเยอะแต่คือกูซวยว่างั้น
ก็มึงเป็นเพื่อนกูเอ็มแดงถามว่าถ้ากูโดนจับไปมึงจะช่วยไหม
กูเป็นคนซวย โอ้
แล้วถ้ามึงอยากช่วยกูมึงต้องไปสโต๊กให้มัน
โอ้
แต่ถ้ามึงสโต๊กให้มันกูรอดนะ อ๋อ
คือ กูถ้าเวลานั้นใช่ไหมมึงเป็นคนแบบ
อืม
มึงอ่อนแอคือทุกมันกูรู้ว่ามันตีรอบมาแล้วใช่ไหม
อืม อืม
กูไปอยู่บ้านมึงตลอดเวลาเลย กูเฝ้ามึงเลยไม่ให้มันจับมึงไปเลย
อ่ะแล้วสมมติเรามึงเฝ้ากูไว้ใช่ไหม
เออ
แล้วตอนนี้เขาเอาเครื่องบินเอาโดรนเอาอะไรมาเขามากันพันกว่าแล้วเราอยู่สองคนเขาก็จับกูไปได้อยู่ดี
คือ แล้วทำไมมันต้องระบุว่าต้องการจับแต่มึง แล้วมันรู้ได้ไงว่ามึงอยู่ตรงนี้
เขาถามว่ามึงจะช่วยไหม
คนถามมาถามได้ถามจะช่วยไหมเราช่วยแต่คือความสมมุติของมันนะจะทำให้เราไม่ช่วยเพราะว่าให้ไปโต้ใครบ้างให้ไปดมมันนู่นบ้างคือ มันชีวิตจริงมันไม่มีแบบเนี้ยเข้าใจไหมคนดูคือแบบ
กูเข้าใจ
พากันแบบเที่ยวเอาคงเอาฮอไปเว้ยแม่งน้ำมันแม่งไม่เป็นไรว่ะไกลแค่ไหนไปว่ะไปบ้านไอ้ฟุก ต้องจับไอ้ฟุกเดี๋ยวไอ้อ้นมันมาโต้ให้ว่ะเราไม่ต้องไปเที่ยวหรอกผู้หญิงอะว่ะ เราไปจับไอ้ฟุกพอว่ะ โอ้โหอย่างงี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องสมมุติกูก็อยาก
เขาอยากรู้มันจับมึงไปทำเหี้ยอะไรมึงมีเหี้ยอะไรต้องให้มันมึงมันมาจับมึงอยากรู้อ่ะ จับมึงทำเหี้ยอะไรคนอื่นเยอะแยะ มันจับผู้หญิงไม่ดีกว่าไหนแบบไปจับคนนี้ปุ๊บกูรู้ว่าเขาอยากรู้ถามจะช่วยกูช่วยแต่คือในเรื่องสมมุติมึงอ่ะ คือ มันต้องทำไมต้องมาจับแต่มึง แบบ
มึงเข้าใจไหมก็เขาคนดูเขาถามก็
ก็คือผมบอกว่าช่วยแต่คือไอ้ฟุ๊กเขาบอกมันรู้แล้วว่าผมช่วยใช่ไหมแต่คือมันก็ยังตั้งคำถามมาว่าแบบ มันจะต้องโดนอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคือผมต้องเป็นคนโดนคือต้องไปโต้ให้ทหารฝั่งนู่นเพื่อที่มันจะรอด ทุกรอบอ่ะมันถามมากูมีอะไรจะถามเพื่อนอ่ะคือปุ๊บ มึงโดนมานี่เพื่อกูได้ไหมอ่ะ มึงอ่ะอันนู้นไข่เพื่อกูได้ไหมอ่ะวันนี้มากูต้องไปโต้ให้มัน ไม่ต้องถามหรอกเพื่อน เขาดูเขารู้แล้วว่ามึงอ่ะกูรักมึงเพื่อน ทีหลังมึงอยากรู้ว่ากูรักไหมมึงถามกูดีว่ากูรักมึงไหมเรียนเพื่อน
โอเคโอเคโอเคบ้าง
มึงไม่ต้องตั้งคำถามหรอกเพื่อนคือคำถามมึงอ่ะคือ
โอเคโอเค
กูต้องตอบว่ากูต้องช่วยมึงอ่ะคือมึงล็อกไว้แล้วว่า กูต้องล็อกคำถามว่าไอ้อ้นแม่งต้องช่วยกูว่ะถ้ามันบอกว่าไม่ช่วยปุ๊บเราต้องเอาข้อนี้ไปว่ากูนี่เลยนะมึงนี่นั่นเลยนะมึงมึงก็จะเหมือนบีบบังคับไปเราต้องบอกว่า เราต้องช่วยมันอ่ะถ้าเราตอบปุ๊บแม่งสะสมใจ
มึงกินข้าวยัง ใครวะ ตาอ้นอันติใส่ไม่ตาอ้นไม่กล้าตีใส่แต่พวกดอก โอ้หากินกล้าตีใส่กูมา
โอ้ย
กูอยากรู้
มึงไม่ต้องถามหรอกเนี่ยมึงถามไม่แง่แต่กูจะอันตีเดี๋ยวนี้แหละเพื่อน
แสดงว่ามึงจะอัดตีใส่กู
กูไม่ได้อยากอันตีใส่มึงแต่คือมึง
มึงก็แค่บอกว่ากูไม่อยากเพื่อนแค่นั้นจบ
อาจจะกูไม่อยากเพื่อน
เออจบเพื่อน
เดี๋ยวมึงก็จะถามอยู่ว่าเพราะอะไรถึงไม่อยาก
<laughs>
เย็ดแน่ เพื่อเหี้ยอะไร กูตอบว่าอยากมึงก็ว่ากูไม่ดี กูตอบไม่อยากก็อยากรู้ว่าเหตุผลว่าเหี้ยอะไร โอ้ความถามมันชอบแบบสงสัยแบบเหมือนแบบมันถามเรารักไหมรักมันก็จะสงสัยว่า มันรักเพราะอะไรวะเนี่ยมันเป็นคนเนี้ย มันบอกว่ามันเป็นคนมันจะถาม
เขาอยากรู้อยากรู้แบบมันประมาณไหนมันรักขนาดไหนรักพอจะ
กูรักมากดิคือจบมึงแค่ถามว่ารักกูมากไหมเพื่อน
ถ้ารักมากกูก็ไม่รู้หน้าตามันเป็นไงรักมากมึงหอมโปกหมาได้ไหมกูก็แค่ถามแค่นั้น ถ้ามึงรักกูมึงก็แค่หอมโปกหมาก็แค่นั้น แล้วมึงก็ยอมหอมไปแล้วก็คือกูรู้แล้วว่ามึงรักกูมาก
มันไม่แค่นั้นหรอกเพื่อน เออ
เออ
แค่นั้นเลยเพื่อน
เออแค่นั้นแหละ
กูก็ไม่อยากให้มึงต้องมาถามเหตุการณ์อะไรอีกแล้วว่าแบบ
มาคือเราอยู่
ว่ามึงไปเจอนั่นเจอนี่กูจะทำไหมเข้าใจไหมเพื่อน
อยากรู้โอเคเพื่อน พึ่ง พึ่งหัว เราคลิป พึ่งหัวเราคลิปกุหลาบอมตะเองค่ะทำไมหนูมีเพื่อนเป็นโคราชพูดอีสานมันแล้วแต่อำเภอครับ หัวเราะขอบคุณใจส้มเลยนะ
กูวาร์ปว่ะ
<laughs> มึงคิดที่อะไรมึงอื่นอะไรฮะในหัวสมองมึงอะไร
คิดกูไม่ที่กูคิดอะ
มึ งคิดอะไรตอนนั้นกูถามจริง
โดนทีเดียวได้ไม่อยู่กันเลยมันเนาะ
<laughs> แล้วมึงก็เอาไปนึก
เออ
<laughs> แล้วมึงก็อื่นนั่งมองเงี้ย
เออ
อ๋อ กูว่าแล้วมึงคิดอะไรอยู่เดี๋ยวต่อไปมึงรู้ไหมมึงจะนึกถึงอะไร
คืออะไร
Damn
มึงจะจ้องทำเหี้ยอะไร
<laughs> กูก็อยากมองหน้ามึงมึงจะ
มึงจะมองเหี้ยอะไรมึงอยากมองเป็นพิเศษเนาะ
<laughs>
โอ้ มึงก็คุยกับเขาไปดี มึงก็รู้เวลากูลืมกูกึ้มอ่ะ แล้วมึงถามอ่ะกูรำคาญอ่ะ มึงเข้าใจไหมมึงก็รู้ตั้งแต่ไหนแต่ไหนแหละ ว่ากูแบบกูอยากอยู่เฉยๆของกูอ่ะมึงไม่ต้องแบบมาถามเหี้ยอะไรกูอ่ะเพื่อนไม่ต้องแบบมาจุกจิกกับกูอ่ะ เอออย่างงี้แล้วแบบมึงก็แบบ นี่นั่นอ่ะพากูจื้นอ่ะแบบ
เออ
แดม
<laughs> บุคลิกตอนมึงด่ากูแม่งโคตรฮาเลยแม่งเหมือนคนบ้าใส่หมวกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นั่งด่า เหล็กสามารถหลุดออกมาเต้นได้ไหมคะโอ้เขาติดกาวอยู่
ไม่เพื่อนถ้าแบบมันรุดออกมาได้
ไม่ไหวน้ำตาไหลแล้ว
ถ้าเล็กมึงออกมาได้แล้วมันเต้นเนี่ยเธอโยกอยู่ในฟลอร์
<laughs> หลายเดียว ของกูเอาเท่าที่จำได้นะ
เอาเท่าที่มึงจำความได้
เออของกูแม่กูอะเออแม่เป็นลูกของตาอีกคนนึง
แต่ อืม
แต่เขาไม่เลี้ยงแม่กูตายอีกคนนึงอะที่เป็นญาติอะเลยเอาแม่กูไปเลี้ยง
อืม
คือเหมือนลูกบุญธรรมอะ
อืม
เออพ่อที่เขาไปเลี้ยงเขาเป็นทหารเขาเป็นข้าราชการบังเอิญแม่กูอะท้องมีกูเราด้วยความที่กลัวว่าตาคือถ้ามีตอนนั้นคือแม่กูสะง่องอะ สะง่อง
ตาจะต้องง่องเลยนะ
เออตาจะสะง่องเลยถ้ารู้ว่าท้องอะแม่กูเลยหนีไปกับพ่อกู เออแล้วแม่
ตามึงแบดเท่าวะ
ใช่เขาเป็นทหารมึงก็ดูสภาพตากูแม่งก็โหด
ขอคำหนึ่งผมก็เลยจะไปเปิดหน้าต่างบ้านมันโอ้พี่เหรอ
<laughs>
ไม่หลับไม่นอนกัน
แล้วแม่กูอ่ะก็เลยเอาง่ายๆว่าหนีตามพ่อกูเออ
ไอ้พวกเหี้ย
มึงให้กูเล่าก็หนียังมึงนึกถึงตากูดิ
ตีแล้วต่างก็ต้มต้มไอ้พวกเหี้ยตรงมีไม่เข้าเขาตั้งต่างกันไอ้พวกเหี้ย
ไม่รู้จักหลับไม่รู้จักนอนมึงจะเดินที่อะไรกันนักหนา
เออ
กูไม่ได้หลับไม่ได้นอนต้องคอยเปิดประตูให้มึงโหยหา มึงให้กูเล่าก่อน โยมมึงให้กูเล่าก่อนดิ
เออโอเค
เดี๋ยว แม่กูก็เลยหนีไปกับพ่อกู
อืม
แล้วบ้านพ่อกูอะคือเอาง่ายๆว่ายาจกสูอะเอาแบบยาจกสู ไอ้โยนมึงฟังก่อนดี ก็คือในป่าครอบครัวพ่อกูคือไม่มีบ้านคืออยู่ในป่าคือน้ำเนี่ยตัดทิ้งเลยน้ำประปาไม่มีใช้ห้องน้ำไม่มีใช้ไอ้ที่เขาพูดว่าเอาใบมันเช็ดตูดอันนี้เรื่องจริง
อืม อืม
เพราะว่าบ้านกูไม่มีห้องน้ำเลยแล้วเขาอะทำไร่กันทำไร่ไม่ใช่ของเขานะมึงทำให้แบบให้คนกลุ่มหนึ่งอะ
แต่แม่มึงพามึงมาอยู่กับบ้านตาไม่ได้
ใช่ยังมาไม่ได้
เพราะตาจะสั่งห้อง
ใช่
แล้วแม่ก็ไอ้พวกเหี้ย
<laughs> ไม่ใช่มึงฟังก่อน แล้วไหนไอ้เหี้ยถึงไหนแล้วกูลืมเลย
กูชอบแน่อย่าเอาตะปูไปตีลงหน้าต่าง ไม่ให้ลูกกูปิดเข้า
เออตามผมแม่งโคตรแสบผมชอบปีนเข้าทางหน้าต่างกันใช่ไหมแม่งตาผมแม่งเอาตะปูมาตีปิดหน้าต่างโอ้ยพวกเฮียมึงไม่ได้เข้าแล้ววันเนี้ย <laughs>
ไอ้พวกที่มึงจะตีทำเหี้ยอะไร
แล้ว <laughs> แล้วเช้าวันต่อมากูจัดให้เด็กกูเฮิร์ตเด็กกูฉุนเด็กกูถีบหน้าต่างพังอะพังมึงเห็นที่มันเป็นรูไหมเออกูถีบพังเลยกูฉุนที่พังจะกูล็อกประตูไม่ให้เข้าหมอก็ยืนด่ากูเหมือนกันแหละเอาถึงไหนแล้วน่ะลืมเลยคือกลับบ้านก็ไม่ได้แล้วถ้ากลับบ้านมาโดนตาตีสองห้อง
เออ
<laughs> มึงหยุดดิโยนแล้วบอก มึงให้กูเล่าก็ให้จบดิ
ไม่ต้องพูดถึงตามึง มึงก็อยากพูดถึงอะไรพอมึงพูดปุ๊บไอ้เหี้ยเสียงแกหน้าลอยมาเลยไอ้พวกเหี้ยกูแม่งแบบพอนึกปุ๊บเลยกูเห็นหน้าแกแล้วแบบมึงก็ใจไหมแบบ มันอดไม่ได้อะเพื่อน มันอดไม่ได้อะมันมีประสบการณ์นะเพื่อน
ตากูแม่งโคตรโหดอ่ะมึงดูตากูแบดจัด
แบดชาติ แบดจริง
เอาถึงไหนละเอาถึงนี่ละคนอีสานเหรอใช่ครับคืออยู่ตรงที่แบบไม่มีเงินเลยใช่ไหมกูอยู่ในนั้นห้องน้ำไม่มีเอาใบมันเช็ดตูดนี่เรื่องจริงแล้วก็
อืม มึงผ่านไปเร็วเรื่องเนี่ย
เออกูกำลังนึกอยู่กูถึงอะไรอ๋อถึงนี่
มึงชอบเนี่ยเอาไปนั่นเช็ดตูดมึงทำอยู่นั่นแหละ
กูทวน
มึงเล่าไปเร็ว
กูทวน กูลืมมึงก็จะว่ากูลืม
เออเอาผ่านไอ้ใบไม้เช็ดตูดไปแล้ว
เออ
กูว่ามึงก็จะกลับมาไล่เอาใบไม้เช็ดตูดอีกเนี่ยใช่ไหม ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูลืม
มึงผ่านไปแล้ว คือแม่งทุกรอบ มึงต้องเริ่มต้นที่ว่า เอาใบไม้เช็ดตูด มึงเปลี่ยนไปละนึง
เออมาถึงนี่แล้วถึงนี่แล้ว
ถ้ากูเห็นมึงใบมันจะตูดละถ้ากูเห็นมันมีในเรื่องเล่านะ หัวโยกไป
เออเออ
พ่อกับแม่มึงจนก็พูดไปแล้ว
เออจนแล้วเออแล้วเขา
เขากลับบ้านมาหาตาไม่ได้ก็พูดไปแล้วนะ
เออเออ
ถ้ามันนึกไม่ออกอ่ะมึงก็แล้วแต่ใบมันกันเลย มึงเอาแต่ใบมันก็ได้เพื่อนเออกูพิดเอง
กูกำลังพูดเนี่ยกูใบมันแม่งลอยมาแล้วกูแบบก็พูดไม่ได้กูกลัวมึงด่าแล้วแบบแล้วมึงก็ไอ้กูโอ้ถึงไหนแล้วถึงเออ
อ่ะใบมันกูให้พูดใบมันได้
คุมสติโอเคคุมสติ แล้วมาถึงนี้แล้วอยู่ในนั้นอ่ะประมาณอนุบาลหนึ่งอ่ะแล้วกูเดินโคตรไกลอะเวลาไปเรียนอะเหมือนจากนี้ไปบ้านมึงอะไกลคือไกลมากไกลแล้วแม่งเป็นทางทรายใช่แล้วเวลากูโตมาแต่กับร่องมันอะแต่มันสนุกรู้สึกว่าสนุกมากช่วงนั้นแล้วกูได้ไปเรียนอนุบาลในป่าไอ้มันเป็นบ้านป่าไอ้เออ
อืมโอ้โห ไกลนะเว้ย เออ เออ อืม เออเป็นเหมือนหมู่บ้านที่อยู่ในป่าอะ
ใช่แล้วเวลากินข้าวอ่ะบ้านกูไม่มีนะครับมันจะไม่ใช่อย่างงี้แต่ก่อนอ่ะทุกบ้านอ่ะเอากับข้าวมารวมกันทั้งโรงเรียนเลยนะมึงคือไม่ให้หาของตัวเองเจออ่ะ
เออแล้วกินกัน เออ
แล้วก็จะเอาสุ่มไปแจกว่าใครจะได้กินอันนี้อันนี้อันนี้เขาทำอย่างนี้เพราะว่าหลายคนมากที่
เออ ไม่เคยได้กินอันนี้อะไรเงี้ยนะ
ไม่มีเงิน ใช่หนึ่งในหมู่บ้านที่ไม่มีเงินก็คือมีกูในนั้น
เออ
กูไม่ได้ห่อข้าวไปโรงเรียนเพราะว่าบ้านกูไม่มี
อืม อืม
ที่จะห่อไปอ่ะเพราะว่าบ้านกูมันก็หลายคนละ
เออ เออเออ
เออแล้วกูไปหากินฟรีก็เขา
อืม
จนมา แดม <laughs> จนมา
มึงจะเดี๋ยวทำเหี้ยอะไร
<laughs> กูแพ้จากเรื่องหัวเอามาเอามา เรากูไปหา
มึงจะไปหาใบมันมันจะตูดนี่ใช่ไหม เหี้ยมึง
เออ
ไม่ทุกอย่างไม่จบที่ใบมันนะมันเริ่มที่ใบมันนะ
<laughs>
มันคือแบบกูต้องวนไปใบมันให้ได้อะ เห็นไหมกูอยู่ในร่องมันกูเอาใบมันมาเช็ดตูด อันนี้มึงจะไปเอามันมากินนี่ไหม
ไม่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 แล้วก็ไปหาแดกกับเขาฟรีกลับบ้านมา
กลับบ้าน
ไม่ใช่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 เออมึงกูไม่ไปมันแล้วกูไม่เลิก
กูดูแต่กลับ เออไม่กูดูแต่กลับบ้านมาถึงแจม
กลับบ้านมาปุ๊บข้าวที่แบบที่กูชอบที่สุดเลยมึงที่บ้านกูกินอะ
อืม เออเข้าเลยกัน
ตะคบ
ฮะกินข้าวกับตะครบ
เออตะคบที่มันเป็นต้นตะคบแดงๆอะเออเพราะมันไม่มีที่อะไรจะกินนะเว้ยจะนะ
เออเออ เออ
ก็กินข้าวกับตะคบข้าวกับน้ำตาลโคตรอร่อยสมัยนั้นกูจำไม่ลืมเลยตากูนั่งท่านี่กูปู่อะ
นะ อืม
นั่งกินข้าวกับน้ำตาลนะกูก็ถามว่ามันไม่มีอะไรหรอ
อืม
มีแค่นี้แหละไอ้นายเอ้ยมาเขาบอกอย่างงี้
อืม
เออแล้วแม่งแต่แม่งอร่อยคือตอนนั้นเราไม่รู้หรอก
อืม
อร่อยความอร่อยเป็นยังไง
อืม
แล้ว
มีอะไรก็ต้องกินเลยเนาะ
จนมาถึงจุดเปลี่ยนก็คือแม่งหนักแล้ว
อืม
คือแบบแม่กูไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวตรงช่วงมันมีรถกับข้าวมาขายลูกชิ้น5 บาทพ่อกูไม่มีตังค์ซื้อให้กูกิน
อืม
แม่กูก็เลยกัดฟันตัดสินใจหอบกูกลับบ้านเลยกลับบ้านตากูอะ
อืม เออ
พอกลับ
เออเอา
ตากูไม่โกรธเพราะตาเห็นกู
เออ
แล้วหลังจากนั้นแม่กูก็ทำงานทำงานอย่างเดียวแม่กูโคตรขยันอะทำงานให้กูอย่างเดียวไปญี่ปุ่นไปอะไรเงี้ยที่เห็นแม่กูซื้อให้กูทุกอย่างอย่างเงี้ยมันเป็นผลจากลูกชิ้น5
อืม อืม
บาทวันนั้นแหละแกกระเตือนใจตรงนั้น
นะ อืม
ที่ผ่านมาแกหาได้มึงคือแกให้กูหมดเลยไม่ว่ากูจะอยากได้รถกี่คันมอเตอร์ไซค์7-8
อืม
คันแกซื้อกูหมดกูก็ต้องขอบใจลูกชิ้น5
อืม
บาทวันนั้นเลยที่ทำให้กูสบายเลยวันนี้
เพราะงั้นมึงก็ต้องเจ้า
ใครได้กูต้องเดียว
กว่าจะจบก็ใบมันเช็ดตูด3-4 รอบอ่ะ